สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในดินแดนอากุด่านสุดท้ายกันครับอ่ะบนดวงจันทร์นะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็นานอยู่เอาเรื่องเลยเนี่ย ไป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 มาโอเคครับโอ้โหพื้นหลังเหมือนแบบ เข้มข้นครับผม น่าจะไหวอยู่มั้ง ไม่รู้อะก็เคลียร์มาได้ขนาดนี้ก็ต้องไหวแล้วแหละมาครับอยากรู้เหมือนกันว่าจะเจอตัวอะไรโอ้ โอ้ ตัวนี้สินะ ไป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 จัดการหน่อยเรา น้องสลามไปงับหน่อย งำ มันตีไกลแล้วนะเจ้าบ้าเนี่ยตีไกลแล้วก็ตีทั้งหมดด้วย ยังโหดอะเอาไงดีอะ <laughs> ตูมโอ้โห <laughs> ติดโล่อะต้องไปเจาะโล่ก่อนลืมไปว่าต้องเจาะโล่มาก่อน ถ้าไม่มีตัวมาเสริมก็น่าจะโอเคอยู่ครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปรถไฟไปครับผม ดีมากดีมากเออนั่นแหละโอ้โห มีเบเฮมอสด้วยไอ้บ้าเอ้ย ไม่ต้องดองละไม่ต้องดองแล้วตังเนี่ยอยู่เวลามันสวยครับผมน้องสลามกัดหน่อยไปกัดสักทีหนึ่งงำดีมากน้องโอ้โห โอ้โหแรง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 เวอร์แรงเวอร์แรงเวอร์แรงเวอร์ โอ้ยเบเฮมอสมันเยอะเกินเบเฮมอสเยอะเกิน ใครไปดีอะสโตรุแล้วกันนะ สลามไปเพิ่มครับ โอเคอ่ะ อย่างน้อยเจ้าแมวถูกล้างสมองผมก็กัน damage ได้อยู่ครับ ซาโตรุเจ็บมาก ไปไปไปโอ้ตายเลยเหรอซาโตรุบ้าเอ้ย ไม่ดีละไม่ดีละรถไฟไปชนหน่อย โอ้โห อือหืออือหืออือหือ เอาไงดีปืนใหญ่ไปก่อนครับอย่าโอ้โหบึ้มโดนด้วยนะ แย่ละแย่ละแย่ละมันถึงบ้านผมอะงับไป ไม่ตายสักตัวเลยอะโอ้โหแย่มาก สวยเรียบร้อยแพ้ครับ เดี๋ยวจัดเซตใหม่ก่อนครับโอ้โห โหดอยู่เนี่ยเหลือ 37% มันได้เกือบตายอยู่เนี่ยอ่ะแป๊บหนึ่งครับจัดเซตใหม่ครับ มาครับรอบที่2ครับ max speed ซุ่มยิงนะ โอเคครับไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับไปไปสลามไปครับ งับหน่อยดีมากน้องโอเคเสาต่อไปครับผม ไปเจาะโล่มาเลย รถไฟครับไป นั่นแหละรีบทำ damage เลยครับโล่แตกละโอเค โอเคเราเน้นไวครับ ไปครับเจ้าฮิบิสึครับผมใช่หรือเปล่านะไม่ใช่ดิ <laughs> ใช่บอกว่าไม่รู้ครับโอ้โหตายอย่างไวเลยครับไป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 รีบไปครับรีบไปรีบไปรีบไปอ่ะเราเน้นไวเนาะไป carry ไปครับผม โอเคเวก้าไปครับมา ประมาณนี้แหละยัดเลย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 ไปครับซาโตรุไปครับผม เออใส่มาเลยใส่มาเลยใส่มาเลยปืนใหญ่ไปก่อนครับหยุด เจ้าเต่าไปครับผม ไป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 มาละ ไปจัดการมันเออนั่นแหละ ดีมากเฮ้ยตบมันตายก็ดีละไอ้เจ้ากอริลลาเบเฮมอสเนี่ย โอเคโอเคโอเคได้เรื่องได้เรื่องได้เล่นได้เล่นได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ไปแล้วแต่ไปแล้วลด damage ด้วยเยี่ยมยอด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 โอ้โหเด้งโล่มาแล้ว เจาะโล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 สวยครับปืนใหญ่ไปก่อนครับผม เออนั่นแหละหยุดไปก่อน โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ รอปล่อยเลยรอปล่อยเลย มาละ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 รถไฟครับผมชนหน่อยสวยโอเคโอเคโอเคเจ้าเต่าไปครับ หยุดมาหน่อยนั่นแหละ โอเคครับรอจังหวะครับไป น้องน้องซัดสวยครับซัดซัดเอาตายไปแล้วเหรอโอ้โหสวยละ เฮ้ยได้อยู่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  carry ครับผม ได้เล่นได้เล่นน่าจะจบได้ครับน่าจะจบได้อยู่ วิ่งใหญ่ไปก่อนครับหยุดโอเคเผามัน carry สวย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 เผา carry เยี่ยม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 เรียบร้อยครับเจ้าบอสมันไปละไปจบบ้านเลยแล้วกันนะ เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นะจบบ้านเลย เรียบร้อยครับผม ได้อะไรไหม ปลดล็อกเวล50ผลไม้เหมียวทองผลทองผมเริ่มมีเยอะแล้วเนี่ยมี4ผลแล้วเนี่ย อ่ะมีอะไรอีกไม่มีแล้วครับ น่าจะ quest ผ่านอยู่เนาะ นักบวช Machan-N ถูกกองทัพแมวปราบลงแล้ว แต่การกลับมาของเทพทำลายล้างยังไม่ได้ถูกหยุดลง หมายความว่าไง มีอะไรอีกอะ อะไรครับเนี่ย ไม่จบจริงด้วยแฮะ ว่าอะไรเนี่ยโอเคครับเจ้านี่ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ อะไรเนี่ย อ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ